ในขณะเดียวกันค่ะหลังจากที่เปิดฉากแล้วเนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการตั้งคณะศูนย์นักกีฬาไทยหรือที่เรียกว่า Thai House นะคะได้มีการตั้งขึ้นซึ่งสำหรับ Thai House เนี่ยมีประโยชน์ต่อนักกีฬาไทยอย่างไร ไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ ซึ่งต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ในการสนับสนุนนักกีฬาไทยในการแข่งขันศึกเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ค่ะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยมุ่งหวังส่งเสริมให้นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จก้าวขึ้นสู่มาตรฐานความสามารถระดับโลกในทุกๆการแข่งขันก็พร้อมให้การสนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยอยู่ตลอดและในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนการกีฬาแห่งประเทศไทยตั้งจุดบริการศูนย์อำนวยการคณะนักกีฬาไทยหรือ Thai House คอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนักกีฬาทีมชาติไทยอัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์และบุคลากรจากฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อเป็นแรงสนับสนุนด้านการฟื้นฟูร่างกายการรักษาอาการบาดเจ็บและโภชนาการด้านอาหารการกินอีกทั้งรักษาอาการเจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าสนับสนุนนักกีฬาในทุกๆมิติเพื่อให้นักกีฬามีความพร้อมมากที่สุดในการลงไปแข่งขันสร้างผลงานที่ดีในเอเชียนเกมครั้งนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าแม้ว่าเจ้าภาพจะมีศักยภาพในการอำนวยความสะดวกแก่นักกีฬาจากทั่วทั้งทวีปเอเชียแต่การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยังคงดูแลให้บริการนักกีฬาทีมชาติไทยกันอย่างใกล้ชิดด้วยอุปกรณ์และบุคลากรที่เต็มไปด้วยคุณภาพเชื่อว่านักกีฬาทุกคนจะคลายความกังวลและมุ่งมั่นทำผลงานในสนามได้อย่างเต็มที่
Thai House นะครับหลักๆเลยเราจะทำหน้าที่หลักในเรื่องของ 1 คือเรื่องของการให้บริการเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งนอกจากบุคลากรที่มีครบทุกด้านนะครับก็ยังมีอุปกรณ์ในการที่จะเตรียมการใช้หลักๆ เลยก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนนักกีฬาจะแข่งขัน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากบุคลากรวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นอย่างดีนะครับจากสถาบันต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของการให้บริการเคลื่อนที่นะครับหรือว่าเป็น mobile unit ไป ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สมบูรณ์นะครับในการที่จะให้บริการในทุกๆด้าน ประการที่ 2 ก็คือเรื่องของการประมวลผล เรื่องของการเก็บสถิติ เรื่องของการจัดตาราง เรื่องของการที่จะมีการบริหารจัดการเรื่องของผลการแข่งขัน ซึ่งก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับได้ทันท่วงที แล้วก็ประสานกับคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับเมื่อมีการประเมินสถานการณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น 2 หน้าที่หลักของ Thai House ในครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่เรามีความพร้อมมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราคณะการแข่งขันที่เราส่งมาเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นคณะใหญ่จริงๆ เรียกว่า 1,400 ชีวิตนะครับไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาอย่างเดียวเราก็ให้บริการเต็มที่ทุกคนครับ
ขณะที่นายสุวัฒน์หลวงตระกูลผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนำมาทำกายภาพฟื้นฟูร่างกายทั้งเครื่องนวดระบบไฟฟ้าในการบรรเทาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของนักกีฬาและแคปซูลออกซิเจนที่จะช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดแดงให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์ด้วยระยะเวลาอันสั้นสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อช่วยให้นักกีฬามีความพร้อมมากที่สุดในช่วงระหว่างการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์
Thai House ครั้งนี้เราโชคดีหน่อยนะครับที่เราได้ศูนย์ที่เป็นใกล้ทั้งวิลเลจหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็สนามแข่งขันนะครับมันเลยทำให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นคือเราสามารถที่จะพานักกีฬามาได้เร็วขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีนะครับทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยประมาณ 25 ท่านมาช่วยโดยที่จะมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านสรีรวิทยาการออกกำลังกายนะครับจิตวิทยาโภชนาการทีมกายภาพบำบัดทีมนวดผ่อนคลายนะครับพร้อมทั้งยังมีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับซึ่งจะช่วยในการที่จะฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้นจริงๆนักกีฬาเนี่ยที่มา Thai House เนี่ยอันดับหนึ่งเลยที่เขาเลือกคืออยากให้เรานวดผ่อนคลายพอนวดผ่อนคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยนักกีฬาก็จะขอไปที่ chamber ซึ่งเป็นเครื่องอัดออกซิเจนที่มีความดันสูงนะครับเวลานักกีฬานอนเข้าไปใน chamber แล้วเนี่ยจะช่วยในการที่เลือดจะนำออกซิเจนไปได้เยอะขึ้นก็จะช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพได้เร็วขึ้นนักกีฬาที่ประเภทต่อสู้เนี่ยเราก็จะมีประเภทรถ mobile นักกีฬาบาดเจ็บเนี่ยเราก็นำนักกีฬามาไว้ที่รถกีฬาที่เป็นประเภทต่อสู้เนี่ยเขาจะแข่งเช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปชิงบ่ายงั้นโอกาสที่เขาจะมา Thai House เนี่ยยากมากนะครับวิธีการเดียวที่เราจะต้องไปก็คือเราต้องเอารถ mobile เราไป support นักกีฬาที่สนามถ้าเกิดนักกีฬาไม่บาดเจ็บมากเราก็จะ support ที่ตรงข้างสนามเลยแต่ถ้ามีการบาดเจ็บเนี่ยเราต้องพามาที่รถเพราะไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นเสร็จแล้วเราก็พากลับไปแข่งต่อเขาก็จะสดชื่นกลับไปไปแข่งรอบต่อไปได้ดีขึ้นครับ
กำลังใจที่เต็มเปี่ยมส่งผลต่อผลงานในสนามให้สำเร็จตามเป้าหมายการกีฬาแห่งประเทศไทยเบื้องหลังในการผลักดันนักกีฬาไทยไปแข่งขันด้วยความพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆสนามและด้วยปัจจัยเหล่านี้นับเป็นการส่งเสริมให้ทัพนักกีฬาไทยสู้ศึกกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ในการทำผลงานอย่างเต็มที่เพื่อคว้าเหรียญทองมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยอย่างแน่นอน ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่สนับสนุนนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน